มหายุทธสถานภพ ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง โลกเสวียนเทียนเป็นเพียงพิภพกลางมีเพียงนักยุทธที่อยู่ต่ำกว่าแดนเทพฟ้าถึงจะสามารถคงอยู่ได้มิเช่นนั้นก็จะถูกชี้ขาดจากธรรมใหญ่จักรวาลฟ้าดิน ท่านแห่งเทพมารในตอนแรกดูบ้าคลั่งและน่าสยดสยองขึ้นมาภายในพริบตามีดวงตาเยือกเย็นที่ไร้ความปราณีไร้รูปคู่หนึ่งกำลังกราดมองลงมาที่นางจะทำการสังหารนางผู้บังอาจขัดต่อกฎธรรมจักรวาลฟ้าดิน สวรรค์ไม่คงอยู่อีกต่อไปแล้ว ปณิธานแห่งฟ้าดินกระจอกกระจอกก็คิดที่จะกำจัดข้าหรือ ทันใดนั้นเองเส้นผมที่เงางามของหูชิงชิงก็ปลิวลอยมีออร่าแข็งแกร่งที่ล้ำเลิศเป็นหนึ่งไม่เป็นสองแผ่กระจายออกมาจากตัวนางประดุจเข้ากับกฎทั้งปวงในธรรมจักรวาลฟ้าดินไม่ได้ยังไงอย่างนั้น ผลการฝึกตนบรรลุถึงแดนมหาจักรพรรดิความลี้ลับทั้งปวงของกฎขั้นสิบปรากฏในใจเมื่อโชคมามันสมองก็ปราดเปรื่อง ยุคไทชูสวรรค์ยึดกุมโชคชะตาของสรรพสิ่งมีเพียงกลายมารขัดต่อปณิธานสวรรค์ไม่ฝึกเทียนเต้าโชคชะตาถึงจะไม่ถูกยึดกุมโดยสวรรค์ หูชิงชิงพูดพึมพำคนเดียวแววตาเดี๋ยวงุนงงเดี๋ยวจำใสมีออร่าสีดำปะทุออกมาจากร่างกายนางกระทันหันซึ่งออร่าประเภทนี้อยู่เหนือกฎ แต่กลับไม่ใช่กฎทั้งปวงในจักรวาลฟ้าดิน ขัดต่อปณิธานสวรรค์กลายเป็นมาร และผู้ที่ขัดต่อปณิธานสวรรค์ในยุคไทชูก็คือปีศาจบำเพ็ญปรปักษ์ เมื่อฝึกกฎและเกณฑ์ทั้งปวงในจักรวาลฟ้าดินโชคชะตาก็จะไม่มีวันหลุดพ้นจากการควบคุมของสวรรค์และมีเพียงปีศาจบำเพ็ญย่างกรายสู่เส้นทางที่ไม่ใช่กฎเกณฑ์ทั้งปวงในจักรวาลฟ้าดินถึงจะมีโอกาสยึดกุมชะตาชีวิตตัวเองไอรีนโนเวลตอนที่หายไปเราดึงมาไม่ได้ขออภัยคะ เสี้ยววินาทีที่กลายเป็นมารพลังออร่าบนตัวหูชิงชิงก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนางณวินาทีนี้อยู่เหนือแดนมหาจักรพรรดิผนึกรวมฤทธิ์เทวสูรฟ้าก้าวเข้าสู่แดนเทพมารระดับเจ็ด ฤทธิ์เทวสูรฟ้าคือพลังที่ขัดต่อปณิธานสวรรค์อยู่เหนือจักรวาลฟ้าดินอยู่เหนือกฎทั้งปวงในฟ้าดิน วิถีสวรรค์หรือเทียนเต้านั้นเป็นศัตรูกับวิถีมารซึ่งฤทธิ์เทวสูรฟ้าก็คือประเภทหนึ่งของวิถีมาร ความทรงจำที่เก่าแก่ปรากฏในหัวความทรงจำเหล่านี้ไม่สมบูรณ์ครบถ้วนแต่อย่างใดขาดขาดหายหายดูเหมือนกับว่าในยุคไทชูอันไกลโพ้น นางที่เป็นพรายสาวสารได้ดับสลายสูญสิ้นไปแล้ว เศษเสี้ยววิญญาณหนึ่งบินหนีไปและกลับชาติมาเกิดหลายครั้งมากจนนับไม่ถ้วน กระทั่งถึงภพชาตินี้นางก็รู้ตื่นแล้ว โครม สายฟ้าชี้ขาดของวิถีสวรรค์พาลงมานางแค่โบกมือทีเดียวสายฟ้าก็ถูกทลายแล้วแต่วิถีสวรรค์ไร้ความปราณีวินิจฉัยอย่างชัดเจนแล้วว่านางที่ปรากฏในโลกเสวียนเทียนเป็นการขัดต่อกฎเกณฑ์จึงเริ่มสะสมทันสายฟ้าที่ทรงพลังยิ่งกว่า หูชิงชิงขมวดคิ้วลงนางเพิ่งรู้ตื่นยังไม่แข็งแกร่งถึงขั้นที่สามารถต่อกรกับพลังของธรรมจักรวาลฟ้าดินวินาทีนี้ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือออกจากโลกาดาราใบนี้ธรรมจักรวาลฟ้าดินไม่ได้ถูกควบคุมโดยสวรรค์จึงจะปฏิบัติทุกอย่างตามกฎเกณฑ์ซึ่งจะไม่มุ่งเป้ามาที่ตนเองอีก ในขณะที่นางกำลังจะจากไปอยู่นั้นจู่ๆสายตาก็สังเกตเห็นลู่เมิ่งเหยาที่อยู่ด้านล่างหุบเขาวินาทีนี้ไม่ใช่แค่ลู่เมิ่งเหยาเท่านั้นทุกคนในเขาเทียนเยเว่ล้วนมองท้องฟ้าอย่างตะลึงพรึงเพริดเห็นได้ชัดเจนเลยว่าภาพที่โบกมือทลายทานสายฟ้าพิโรธในเมื่อครู่นี้ของนางทำให้ทุกคนช็อกไปแล้ว เวิ่ง เงาร่างกระพริบทีหนึ่งหูชิงชิงก็ปรากฏตรงหน้าลู่เมิ่งเหยาโดยตรงแล้วพูดที่นี่แย่เกินไป เดี๋ยวข้าพาเจ้าไปสถานที่ฝึกตนที่ดีกว่านี้ ทันทีที่สิ้นเสียงหูชิงชิงก็โบกมือทีหนึ่งเงาร่างของนางและลู่เมิ่งเหยาจึงหายวับไปภายในพริบตา หลังจากพวกนางทั้งสองคนหายไปแล้วเสียงฟ้าร้องบนท้องฟ้าก็ดังสนั่นดูเหมือนว่าเป็นเพราะไม่เจอเป้าหมายเสียงฟ้าร้องจึงค่อยๆเบาบางลงจนสลายหายไปในที่สุด นักยุทธจำนวนมากในเขาเทียนเยาวตระหนกตกใจเกรงว่าเรื่องราวที่แปลกประหลาดเช่นนี้คงจะถูกบันทึกลงตำราประวัติศาสตร์แล้วถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นหลังและมันจะกลายเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบ เหมือนอย่างที่หลัวซิวคาดการเอาไว้ตั้งแต่เขาบรรลุสู่แดนมกุฎเทพริเริ่มกฎไร้ลักษณ์แล้วพลานุภาพของทันสายฟ้าพิโรธในการบรรลุทุกๆแดนของเขาล้วนน่าสยดสยองอย่างยิ่ง ทันสายฟ้าพิโรธในครั้งนี้ทรงพลังกว่าครั้งก่อนอนาคตเมื่อเขาฝึกถึงแดนที่สูงกว่าเขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าอนาคตทันสายฟ้าพิโรธที่ตัวเองต้องเผชิญหน้าด้วยจะน่าสยดสยองถึงระดับใด เขาทราบอยู่ว่าสาเหตุที่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะกฎไร้ลักษณ์ของเขาไม่ถือเป็นกฎใดๆจักรวาลฟ้าดินเมื่ออยู่เหนือจักรวาลฟ้าดิน จึงเป็นสิ่งที่ทำจักรวาลฟ้าดินไม่อาจยอมรับได้ หลัวซิวราวกับมีการตระหนักรู้เล็กน้อยอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวดูเหมือนพลังอมตะที่เขาตระหนักได้จากผังปรปักษ์ผังปรปักษ์และภาพปรับสวรรค์ก็มีความเร้นลับที่ไม่ใช่ธรรมจักรวาลฟ้าดินซ่อนอยู่เช่นกัน ดูถ้าเหล่าผู้แข็งแกร่งแห่งยุคในยุคไทชูที่เฉือนระห่ำสังหารสวรรค์ สิ่งที่พวกเขาฝึกนั้นก็ไม่ใช่ธรรมในจักรวาลฟ้าดินเช่นกัน เนื่องจากถ้าเกิดเป็นธรรมจักรวาลฟ้าดิน ก็จะไม่สามารถต่อกรกับสวรรค์ได้เนื่องจากทุกสรรพสิ่งในฟ้าดินล้วนถูกควบคุมโดยสวรรค์ หลัวซิวค่อยๆคลายคิ้วที่ขมวดอยู่ออกพลางพูดพึมพำพลังอมตตราประทับปรปักษ์ที่ข้าวิวัฒนาการออกมาจากผังปรปักษ์พลังอมตมัดจ้านเทียนที่วิวัฒนาการออกมาจากผังปรปักษ์แล้วก็พลังอมตปรับสวรรค์หอกโลหิตที่วิวัฒนาการออกมาจากภาพปรับสวรรค์โดยกฎไร้ลักษณ์นี่แสดงว่ากฎไร้ลักษณ์ของข้าไม่เพียงสามารถวิวัฒนาการธรรมกฎในจักรวาลฟ้าดินออกมาได้ แม้จะไม่ใช่พลังของจักรวาลฟ้าดินข้าก็สามารถวิวัฒนาการออกมาได้เช่นกัน การค้นพบและการตระหนักรู้นี้ทำให้หลัวซิวรู้สึกพึงพอใจมาก เนื่องจากเช่นนี้แสดงว่ากฎไร้ลักษณ์ของเขามีศักยภาพที่สูงมาก มาดแม้นว่าเป็นพลังทั้งหมดที่อยู่เหนือจักรวาลฟ้าดินกฎไร้ลักษณ์ก็เป็นพลังที่ระดับค่อนข้างสูงประเภทหนึ่ง โครม เขายกมือขึ้นแล้วพลิกฝ่ามือทีหนึ่งปลดปล่อยพลังอมตะตราประทับปรปักสวรรค์ออกมาเงาวิญญาณแห่งวีรบุรุษที่นับไม่ถ้วนปรากฏดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไปก็ระเบิดแตกเป็นฝุ่นผงภายในพริบตาพลังที่น่าสยดสยองแผ่กระจายมาจนทำให้ห้วงดาราหนึ่งแตกสลาย ในพลังอมตะทั้งสามประเภทอานุภาพของตราประทับปรปักษ์เล็กที่สุดทว่าถึงแม้จะเป็นเช่นนี้จากแดนมกุฎเทพขั้นสามของเขาในปัจจุบันพลานุภาพของตราประทับนี้ก็สามารถเทียบทับพลังอำนาจในการโจมตีหนึ่งของผู้แข็งแกร่งเจ้ามหาเทพขั้นสี่ แล้ว หากปลดปล่อยหมัดจ้านเทียนออกมาสามารถเทียบทัดเจ้ามหาเทพขั้นหกและขั้นเจ็ดหากเป็นปรับสวรรค์หอกโลหิตที่มีพลานุภาพทรงพลังมากที่สุดยิ่งเพียงพอที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้แข็งแกร่งเจ้ามหาเทพช่วงปลาย และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือศักยภาพของตัวเขาเองไม่มีการอาศัยกำลังภายนอกใดๆหากเป็นอดีตเขาก็ทำได้เพียงอาศัยพลานุภาพแห่งกระบี่ร่องฟ้า ถึงจะสามารถต่อกรกับผู้แข็งแกร่งตั้งแต่เจ้ามหาเทพช่วงปลายเป็นต้นไปได้ หก เสียงคำรามของอสูรดูดจิตดังขึ้นร่างกายที่มีสีดำสนิทลุกลามบินตรงมาเขาที่แหลมคมสามเขาบนหัวกลายเป็นสีม่วงไปแล้ว ตั้งแต่ร่างรวมครั้งก่อนเป็นต้นมาอสูรดูดจิตก็ตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับไหลอีกทั้งหลังจากกลืนกินช่องจิตของจักรพรรดิเทพที่หลัวซิวมอบให้อสูรดูดจิตก็เริ่มวิวัฒนาการสู่แดนจักรพรรดิเทพเช่นกัน เมื่อชนเผ่าราชันสูรกลืนจลากลาจินววรานานาวติติตรนาวตานติติถึงระดับราชาเทพเขาอสูรเกล็ดและกรงเล็บล้วนจะกลายเป็นสีม่วงและจะเริ่มสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างชนเผ่าราชันและอสูรดูดจิตทั่วไปตั้งแต่ระดับนี้ด้วย เป็นอสูรดูดจิตที่อยู่ในระดับราชาเทพเหมือนกันแต่ลำตัวของชนเผ่าราชันจะเป็นสีม่วงล้วนส่วนอสูรดูดจิตทั่วไปนั้นจะยังคงเป็นสีดำอยู่เช่นเคย ปัจจุบันเขาอสูรของมันกลายเป็นสีม่วงไปแล้วซึ่งยังห่างจากการบรรลุเป็นราชาเทพอีกช่วงหนึ่งทว่าขอแค่ดูดกลืนช่องจิตระดับจักรพรรดิเทพมากขึ้นเช่นนั้นเขาก็จะสามารถวิวัฒนาการสำเร็จกลายเป็นชนเผ่าราชันสีม่วง ขอแสดงความยินดีกับนายท่านที่บรรลุ ศักยภาพพุ่งพรวดตั้งแต่วิวัฒนาการเป็นสายเลือดเผ่าราชันเป็นต้นมา อสูรดูดจิตก็สามารถพูดภาษามนุษย์ได้แล้ว ศีรษะที่ใหญ่โตมโหฬารดั่งภูเขาขยับใกล้เข้ามาพูดเสียงดังทุ้ม เพิ่งบรรลุถึงมกุฎเทพขั้นสามเองไม่มีอะไรน่ายินดีหรอกหลัวซิวสายหน้าก่อนจะกระโดดทีหนึ่งแล้วร่วงลงเหนือศีรษะอสูรดูดจิต นายท่านถ่อมตัวเกินไปแล้วแม้นท่านจะเป็นเพียงมกุฎเทพขั้นสามแต่กลับเก่งกาจกว่าข้าที่เป็นเจ้ามหาเทพขั้นสูงในปัจจุบันเสียอีกอสูรดูดจิตหัวเราะแล้วพูด หลัวซิวหลุดหัวเราะออกมานี่เจ้าก็รู้จักประจบสอพลอแล้วหรือพ่อและเราก็ควรกลับไปแล้ว ขอรับนายท่านอสูรดูดจิตเคลื่อนไหวร่างกายทีหนึ่งแล้วหายไปจากห้วงดารานี้ภายในพริบตามุ่งหน้าบินตรงไปยังดารายอดอัมพร หลัวซิวเจ้าออกจากการปิดขังแล้วหรือ หลัวซิวเพิ่งกลับมาถึงแดนปริศนาเผ่าจี้ก็บังเอิญพบเจอยายแก่คนหนึ่งทันทีซึ่งยายแก่คนดังกล่าวก็เป็นหนึ่งในผู้อาวุโสเผ่าจี้เช่นกันมีผลการฝึกตนแดนจักรพรรดิเทพมีนามว่าจี้ชิวเหลียนเล่ากันว่าเป็นพี่น้องกับผู้อาวุโสจี้หยวนฉง กราบคารวะท่านผู้อาวุโสหลัวซิวทำท่าคารวะแล้วตอบกลับปิดขังนานแล้วจึงออกมาสูดอากาศหายใจหน่อย กำลังวางแผนที่จะกลับไปตบะต่อขอรับท่านผู้อาวุโสรีบร้อนเช่นนี้นี่จักไปที่ใดหรือ ขณะที่เขาพบเจอจี้ชิวเหลียนเขาเห็นว่าสีหน้าอารมณ์ของนางดูร้อนรนเล็กน้อย ดังนั้นจึงถามถามสงสัยคำหนึ่ง ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้เผ่าจี้ทำสงครามปราบปรามอย่างต่อเนื่องกองกำลังพัฒนาจนแข็งแกร่งมากๆแล้วในมหาโลกายอดอัมพรเผ่าจี้แทบจะนั่งอยู่บนตำแหน่งกองกำลังอันดับหนึ่งได้มั่นคงแล้วในส่วนของสำนักจักรพรดิดั้งเดิมอย่างหอยอดอัมพรนั้นเนื่องจากสูญเสียเศษมหาจักรพรรดิรวมไปถึงการดับสลายสูญสิ้นของเจ้าหอรุ่นก่อนจึงทรุดลงอย่างไม่มีวันฟื้นคืนมาได้ตั้งนานแล้วไม่กล้าต่อกรกับเผ่าจี้แต่อย่างใด มหาจักรพรรดิทั้งสองท่านมาเยือน บัดนี้มาถึงตำหนักรับแขกแล้ว เราที่เป็นผู้อาวุโสจึงต้องเดินทางไปเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วจี้ชิวเหลียนพูดด้วยความตึงเครียดเล็กน้อย มหาจักรพรรดิสองท่านเมื่อหลัวซิวได้ยินเช่นนี้จึงมีรังสีแห่งความสงสัยปรากฏบนใบหน้ามหาโลกาพันสามณปัจจุบันมีมหาจักรพรรดิจ้านเทียนเพียงคนเดียวมิใช่หรือ มหาจักรพรรดิสองท่านนั้นมาจากที่ใด ยังมีอีกคนหนึ่งคือมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิซึ่งเป็นผู้แข็งแกร่งมรรคผลเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนใช้วิธีการบางอย่างคงอยู่จนถึงปัจจุบันเมื่อไม่นานมานี้เขาเพิ่งกลับไปยังมหาโลกมรณะแล้วยึดกุมสำนักจักรพรรดิมรณะจี้ชิวเหลียนอธิบายต่อ มหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิ เมื่อหลัวซิวได้ยินคำพูดดังกล่าวสีหน้าจึงเปลี่ยนไปเล็กน้อยอย่างอดไม่ได้เขานึกไม่ถึงเลยว่ามหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิจะปรากฏตัวเร็วเช่นนี้ เขาเคยคบค้าสมาคมกับมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิครั้งหนึ่งศักยภาพของมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิเมื่อครานั้นยังไม่ฟื้นคืนสู่ช่วงที่รุ่งโรจน์ที่สุดแค่เทียบเท่าเจ้ามหาเทพถูกเขาใช้ปราณกระบี่เล่มหนึ่งจากกระบี่เหล็กที่ตู่กูเจี้ยนเฉินทิ้งไว้โจมตีจนตื่นตกใจแล้วหนีหายไป อายุขัยของเทพมารระดับหกคนหนึ่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปีและขณะที่มหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิมรรคผลก็ห่างจากปัจจุบันห้าร้อยล้านปีแล้วเมื่อพูดตามหลักมหาจักรพรรดิคนหนึ่งไม่มีทางมีชีวิตคงอยู่ได้นานเช่นนี้ แม้แต่เขาที่ฝึกกฎความตายก็ไม่มีทางทลายขีดจำกัดนี้ได้อย่างแน่นอน แต่จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลมีสิ่งที่ธรรมชาติรังสรรค์นับไม่ถ้วนไม่มีสิ่งใดที่จริงแท้อย่างแน่นอนไม่รู้ว่ามหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิใช้วิธีการอะไรถึงมีชีวิตรอดมาจนถึงปัจจุบันได้นำร่างตัวเองฝังไว้ในโลงเทพทองสำริดโลงหนึ่งในสถานผนึกดารามรณะแล้วคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน และปัจจุบันมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิก็อุบัติขึ้นมาอีกครั้งหลัวซิวสันนิษฐานว่าถึงแม้ผลการฝึกตนของเขายังไม่ฟื้นฟูกลับคืนสู่ช่วงที่รุ่งโรจน์ที่สุดแต่อย่างน้อยก็ฟื้นฟูถึงแดนจักรพรรดิเทพแล้วอย่างแน่นอนจากพลังกฎความตายขั้นสิบที่เขายึดกุมมาดแม้นว่าอยู่ในแดนจักรพรรดิเทพแต่ก็มีศักยภาพที่เทียบเท่ามหาจักรพรรดิทั่วไปแล้ว ในส่วนของเรื่องที่ว่าเหตุใดมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิจึงเดินทางมาเผาจี้นั้นหลัวซิวใช้หัวแม่เท้าคิดยังคิดได้เลยว่ามีความเป็นไปได้เก้าในสิบที่มาเพราะวังเทียนหมิง เนื่องจากชี่ทมินจิ๋วโยนวนอทางเทียนเทียมก็คือมหาจักรพรรดิคนนี้ทิ้งไว้เมื่อหลายล้านปีก่อน แน่นอนอยู่แล้วว่าก็มีความเป็นไปได้เช่นกันว่ามหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิมาเพราะหลัวซิวเนื่องจากครั้นเมื่อมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิลงมือโจมตีเขาก็เพื่อแก่งแย่งเศษกงล้อวัฏจักรกรรมกลับคืนมา อีกทั้งมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิรู้จักกงล้อวัฏจักรกรรมอยู่เช่นนั้นเขาจึงไม่มีทางใช่คนในมหาโลกาพันสามอย่างแน่นอนเขาน่าจะกำเนิดจากโลกมหาศักดิ์ จี้ชิวเหลียนแค่พูดถึงสมญานามของมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิภายในเวลาชั่วพริบตาหัวสมองของหลัวซิวก็คิดเรื่องราวต่างๆไปเยอะมากมีข้อมูลจำนวนมากผุดขึ้นมาในหัวณตำหนักใหญ่เผาจี้สีหน้าของนายแห่งเผาจี้และผู้อาวุโสอีกสามคนต่างดูตึงเครียดเล็กน้อยส่วนฝั่งตรงข้ามของพวกเขามีคนนั่งอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งผู้ที่เป็นผู้นำคือมหาจักรพรรดิสองคนคนหนึ่งคือชายวัยกำลังคนที่ร่างกายกำยำอยู่ในชุดสงครามสีขาวสีหน้าเรียบนิ่งซึ่งเขาก็คือมหาจักรพรรดิจ้านเทียนนั่นเอง ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นถูกปกคลุมอยู่ภายใต้ชุดคลุมยาวดำมองไม่เห็นใบหน้า ทำให้ผู้อื่นสัมผัสได้ถึงชี่มรณะที่มืดทึมน่ากลัวและคนดังกล่าวก็ต้องเป็นมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิอยู่แล้ว ส่วนด้านหลังของมหาจักรพรรดิทั้งสองคนก็มีคนนั่งอยู่กลุ่มหนึ่งทุกคนล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งแดนจักรพรรดิเทพต่างเป็นผู้ติดตามของมหาจักรพรรดิทั้งสองคน หัวหน้าเผ่าจี้ขอแค่เจ้ายินดีส่งตัวหลัวซิวออกมา ก็จะถือว่าข้านั้นเป็นหนี้บุญคุณเผ่าจี้ของเจ้าครั้งหนึ่งเสียงที่แหบแห้งของมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิค่อยๆสะท้อนมา มีความเย็นยะเยือกมืดทึมน่ากลัวที่ทำให้จิตใจคนสั่นคลอนปนอยู่ สีหน้าของเผ่าจี้เย็นชาขมวดคิ้วพลางตอบกลับหลัวซิวคือสหายของเผ่าจี้ข้ามหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิให้เผ่าจี้ของข้าส่งตัวสหายไปทำเช่นนี้แล้วจะให้เผ่าจี้ของข้าเอาหน้าไปไว้ที่ใด คือเผ่าจี้ของพวกเจ้าอย่าไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลย การที่มหาจักรพรรดิเดินทางมาขอตัวเขาที่เผ่าจี้ของพวกเจ้าด้วยตนเองนั้น ก็ถือเป็นการไว้หน้าเผ่าจี้ของพวกเจ้าแล้ว หากทำให้มหาจักรพรรดิโกรธเกรี้ยวขึ้นมา มันไม่ใช่สิ่งที่เผ่าจี้ของพวกเจ้าสามารถแบกรับได้ด้านหลังของมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิ มีผู้อาวุโสจักรพรรดิเทพคนหนึ่งจากสำนักจักรพรรดิมรณะพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น ช่างโอหังยิ่งนัก แม้นมอบความกล้าให้มหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิอีกสิบเท่ามหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิกล้าแต่ต้องเผาจี้หรือ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงหัวเราะที่เยือกเย็นดังขึ้นถัดจากนั้นสายตาของทุกคนล้วนพากันจ้องมองไปเห็นว่ามีเงาดำสองร่างกำลังเดินเข้ามาจากประตูตำหนักใหญ่เผาจี้ จี้ชิวเหลียนและหลัวซิวเดินเข้ามาพร้อมกันเมื่อได้ยินคำพูดในเมื่อครู่นี้ของหลัวซิวสีหน้าของนางจึงเปลี่ยนไปเล็กน้อยมองเขาด้วยสายตาที่แปลกใจรอบหนึ่งไม่เข้าใจจริงๆว่าเจ้าหมอนี่คิดจะทำอะไรอีก แม้เผ่าจี้จะเคยมีอดีตที่เรืองรองอย่างยิ่ง ทว่าอย่างไรเสียเผ่าจี้ก็เสื่อมถอยมาหลายปีแล้วหัวหน้าเผ่าก็อยู่แค่แดนจักรพรรดิเทพขั้นเก้ายังไม่สามารถเทียบเคียงกับมหาจักรพรรดิได้หากทำให้ผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิคนหนึ่งโกรธเกรี้ยวแล้วสู้กับเผ่าจี้อย่างดุเดือดจริงๆมันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับกองกำลังที่เพิ่งมีการพัฒนาอย่างเผ่าจี้แน่นอน มิหนำซ้ำวันนี้ผู้ที่มาเยือนเผ่าจี้ไม่ได้มีเพียงมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิผู้เดียวเท่านั้น ยังมีมหาจักรพรรดิจ้านเทียนอีกคนหนึ่ง ตั้งแต่โบราณกาลมามหาโลกาพันธ์สามแทบจะไม่เคยมีมหาจักรพรรดิสองคนคงอยู่ในยุคสมัยเดียวกันมาก่อนมีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งมากที่สุดถึงจะมีสิทธิ์ถูกเรียกว่ามหาจักรพรรดิแต่มหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิคนนี้ดันอยู่ในกรณีพิเศษ ไอชาติชั่ว มึงใหญ่โตมาจากที่ใดบังอาจลบหลู่มหาจักรพรรดิหรือผู้อาวุโสคนนั้นจากสำนักจักรพรรดินะลุกพรวดขึ้นมาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่โกรธเคืองออร่าจักรพรรดิเทพตลบฟุ้งออกมาท่าทีเหมือนกำลังจะลงมืออบรมสั่งสอนหลัวซิว สำหรับสำนักจักรพรรดินะแล้วมหาจักรพรรดิเป็นผู้ที่สูงส่งอย่างยิ่งหากไม่มีมหาจักรพรรดิในอดีตก็จะไม่มีวันมีสำนักจักรพรรดินะในปัจจุบันสำหรับคนในสำนักจักรพรรดิมนะแล้วสามารถพูดได้เลยว่ามหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิคือความเลื่อมใสในใจพวกเขาผู้ซึ่งไม่อาจสบประมาทได้ ผลการฝึกตนของผู้อาวุโสจากสำนักจักรพรรดินะนี่คือจักรพรรดิเทพขั้นปฐมภูมิอีกทั้งคือจักรพรรดิเทพขั้นหนึ่งในจักรพรรดิเทพนั้นถือว่าค่อนข้างอ่อนแต่ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิเทพที่อ่อนเพียงใดแต่นั่นก็อยู่ในแดนจักรพรรดิเทพเช่นกัน ซึ่งไม่ใช่มกุฎเทพคนหนึ่งสามารถต่อกรได้ ถึงแม้จะมีข่าวลือเล่าว่าหลัวซิวเคยสังหารจักรพรรดิบนแท่นบูชาเทพมารแต่จี้ชิวเหลียนก็ก้าวเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวช่วยหลัวซิวทลายออร่าอำนาจของผู้อาวุโสสำนักจักรพรรดินะนั่น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ทุกคนล้วนคาดไม่ถึงคือหลัวซิวเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวไม่เกรงกลัวอำนาจออร่าของฝ่ายตรงข้ามเลยแม้แต่น้อยพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นแล้วมึงละใหญ่โตมาจากที่ใดบังอาจมาเผาเกรในตำหนักใหญ่เผาจี้หรือ หน้าขำชะมัดอี้ซิวเชิงข้านั้นคือผู้อาวุโสแดนจักรพรรดิเทพของสำนักจักรพรรดิมนะผู้น้อยอย่างมึงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง กูจำเป็นต้องช่วยเผาจี้อบรมสั่งสอนมึงดีๆหน่อยแล้วล่ะผู้อาวุโสสำนักจักรพรรดินะนั่นใส่แยะยิ้มอย่างเยือกเย็นพลางพูด ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นอี้ซิวเชิงนั่นก็ปลดปล่อยอาณาจักรกฎของตัวเองออกมาเขาคือผู้แข็งแกร่งแดนจักรพรรดิเทพเนื่องจากกฎความตายเป็นสิ่งที่ฝึกยากมากๆดังนั้นเขาจึงฝึกกฎความตายถึงขั้นเก้าเท่านั้นบรรลุถึงแดนจักรพรรดิเทพได้ด้วยกฎไทหยินขั้น สิบ พลังแห่งไทหยินในหยินหยางสองขั้วนั้นถือเป็นแขนงย่อยของพลังแห่งความตาย อาณาจักรกฎที่ถูกปลดปล่อยออกมาโดยผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิเทพคนหนึ่งอย่าว่าแต่ผู้น้อยมกุฎเทพคนหนึ่งเลยต่อให้เป็นเจ้ามหาเทพขั้นสูงก็ต้านทานได้ยากเช่นกัน ปัจจุบันกฎไร้ลักษณ์ของหลัวซิวสามารถวิวัฒนาการได้แค่พลังแห่งกฎขั้นแปดแม้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วยังห่างไกลจากกฎขั้นสิบมากๆทว่าบนตัวเขากะลับมีตำหนักวัดสงสารและลูกแก้วความเป็นตายเมื่อหลอมรวมสี่กฎชั้นยอดอย่างการเวียนว่ายตายเกิดและห้วงเวลาสามารถหล่อเลี้ยงพลังแห่งเกณฑ์วัดสงสารออกมาได้เสี้ยวหนึ่ง ดังนั้นเมื่ออาณาจักรกฎของอี้ซิวเชิงกดอัดมาจึงสร้างผลกระทบใดๆให้หลัวซิวไม่ได้ด้วยซ้ำเงาร่างของเขากระพริบที่หนึ่งมีเงาสะท้อนของวัดสงสารปรากฏหลังศีรษะหมัดจ้านเทียนพุ่งซัดเข้าไปโดยตรง หากอาศัยแค่พลังอมตะอย่างหมัดจ้านเทียนต้องไม่สามารถทำอะไรผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิเทพได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดปลุกเสกด้วยเกณฑ์วัฏสงสารเสี้ยวหนึ่งก็จะต่างกรรมต่างวาระเปรียบเทียบกันไม่ได้แล้ว พลังแห่งเกณฑ์อยู่เหนือกฎทั้งปวงซึ่งเป็นพลังที่มีเพียงผู้แข็งแกร่งเทพมารระดับเจ็ดถึงจะสามารถควบคุมได้ สีหน้าของอี้ซิวเชิงเปลี่ยนไป เขานึกไม่ถึงเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นเพียงผู้น้อยมกุฎเทพคนหนึ่งแต่กลับสามารถมองข้ามพลังอำนาจจากกฎของตัวเองได้และสิ่งที่เหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นคือหมัดหนึ่งที่เจ้าหมอนั่นโจมตีมาถึงกับมีพลังที่ทำให้เขายังรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยแฝงซ่อนอยู่ด้วย เมื่อคิดเช่นนี้ได้ถึงแม้อี้ซิวเชิงจะอยู่ในแดนจักรพรรดิเทพก็ไม่กล้าประมาทเช่นกันภายในร่างกายมีแสงเรืองกระพริบระยิบระยับกำลังจะเรียกอาวุธมหาจักรพรรดิชีวีของตนเองออกมา สาเหตุที่แดนจักรพรรดิเทพแข็งแกร่งนั้นนอกเหนือจากยึดกุมกฎขั้นสิบแล้วอาวุธมหาจักรพรรดิก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญเช่นกันจักรพรรดิเทพที่มีอาวุธมหาจักรพรรดินั้นจะทำให้ศักยภาพเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าหนึ่งเท่าตัว หึ่ง และในเวลานี้เองก็มีออร่าที่ลึกลับและมหัศจรรย์แผ่กระจายออกมาจากเงาสะท้อนวัดสงสารที่อยู่ด้านหลังหลัวซิวทำให้อี้ซิวเชิงรู้สึกว่าเวลาและปริภูมิรอบกายตนเองต่างถูกทำให้หยุดนิ่งลงณเสี้ยววินาทีนั้น ได้รับผลกระทบจากพลังแห่งเกณฑ์วัฏสงสารอี้ซิวเชิงไม่ทันเรียกอาวุธมหาจักรพรรดิที่อยู่ในร่างกายตัวเองออกมาได้เลยด้วยซ้ำ หมัดของหลัวซิวก็มาถึงตรงหน้าเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปัง อี้ซิวเชิงถูกโจมตีจนกระเด็นออกไปภายในพริบตาร่างกายพุ่งชนเข้ากับผนังตำหนักใหญ่เผาจี้อย่างรุนแรงก่อนจะกระแทกลงพื้นอย่างจนตรอก มีพลังแห่งกฎขั้นสิบคุ้มกันร่างแท้จริงแล้วหมัดนี้ของหลัวซิวสร้างความเสียหายให้เขาไม่มากนัก สาเหตุที่เสียเปรียบนั้นก็เป็นเพราะเขาไม่เข้าใจอุบายของหลัวซิวภายใต้สถานการณ์ที่กระทันหันจึงไม่ทันได้ตอบสนอง ทว่าท่ามกลางสายตาผู้คนมากมายจักรพรรดิเทพผู้สง่าผ่าเผยกลับถูกผู้น้อยมกุฎเทพคนหนึ่งโจมตีจนสภาพจนตรอกเช่นนี้สำหรับอี้ซิวเชิงแล้วนี่เป็นความอัปยศอดสู่ที่เขาอดทนไม่ได้อย่างแน่นอน อัก ใบหน้าที่เหี่ยวแห้งของอี้ซิวเชิงแดงเถือกอ้าปากแล้วกระอักเลือดสีแดงสดซึ่งนี่ไม่ได้เป็นเพราะถูกโจมตีโดยหลัวซิวแต่เป็นเพราะความอัดอั้นตันใจความรู้สึกอัปยศอดสู่ที่ลึกซึ้งทำให้จิตสังหารบนตัวเขาเดือดพล่านถึงขีดสุด หึ นายแห่งเผ่าจี้ทำเสียงฮืออย่างเยือกเย็นทีหนึ่งจิตสังหารที่อยู่บนตัวอี้ซิวเชิงจึงถดถอยลงไปภายในพริบตาปานกระแสน้ำถูกพลังอำนาจของนายแห่งเผ่าจี้กดอัดจนกลับเข้าสู่ร่าง ความรู้สึกอัดอั้นตันใจถึงขีดสุดเช่นนี้ทำให้เขาอดทนไม่ไหวจนกระอักเลือดออกมาอีกครั้งใบหน้าหม่นหมองถึงขีดสุด หลัวซิวคือสหายของเผ่าจี้ข้าและเป็นผู้มีพระคุณของเผ่าจี้เช่นกันไม่ให้ความเคารพสหายเผ่าจี้ของข้าในเผ่าจี้ก็เท่ากับเป็นศัตรูกับเผ่าจี้ของข้า นายแห่งเผ่าจี้ก็ดูออกแล้วเช่นกันว่าเมื่อครู่หลัวซิวใช้เล่ห์เหลี่ยมถึงแม้เขาจะทราบอยู่ว่าหลัวซิวมีอุบายสามารถสังหารอี้ซิวเชิงผู้นี้ได้แต่เวลานี้กลับไม่เหมาะกับการเข่นฆ่าต่อหน้า ถอยลงไป